ทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า patch ที่แล้วเนี่ยก็คือมีลิซาดอนนะครับ shiny อัปเดตเข้ามาแต่ว่าหลายๆคนก็พอได้ลองหยิบไปเล่นแล้วก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เป็น feel เหมือนว่าชอบลิซาดอนใบเก่ามากกว่านะครับแต่ว่า patch นี้เนี่ยพอการมาของ Rare Candy นะครับบวกกับการ์ด support อีกหลายๆใบที่เพิ่มเข้ามา มันส่งผลทำให้โปเกมอนสามร่าง หรือว่าโปเกมอน Stage ทูเนี่ยมันเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็พอลิซาดอนใบใหม่ที่มันมีความสามารถในการที่จะ set up จี้ให้กับตัวเองได้ด้วย แล้วก็ทำ damage ได้แรงด้วยก็คือมันครบจบได้ด้วยตัวของมันเองอะ่ะ มันก็เลยทำให้ patch ใหม่ล่าสุดนี้เนี่ย ดูน่าใช้งานกว่า patch ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันว่า deck นี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้างนะครับเผื่อใครที่ชื่นชอบในลิซาดอน shiny อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะหยิบมาใช้เล่นโดยเฉพาะเอามาใช้ในการไต่ rank นะครับ
Is not in her. She's a diamond. I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอดของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง list การ์ดเนี่ยก็จะมีเป็นฮิโตคาเงะนะครับเป็นจำนวน สอง ใบฮิโตคาเงะเนี่ยจะใช้เป็นใบเก่าหรือใบใหม่ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย แต่ผมอาจจะชอบใช้ใบใหม่ตรงที่มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะเราติด หนึ่ง จี้แล้วเราตีได้เลยถึงแม้ว่า damage มันจะเบา แต่ว่าถ้าเราไปใช้เป็นฮิโตคาเงะใบเก่าอะข้อดีคือพอมันทำ damage ได้ที่ สามสิบ ถ้าเราไปเจอพวก deck หญ้าที่มีพลังชีวิตตั้งต้นแค่ ห้าสิบ อย่างเช่นเอ่อสเปีย หรือว่าน้องมังคุดใบใหม่ หรือว่าธามะธามะที่เป็นร่างหนึ่งของนัชชี่อ่ะพวกเนี้ยจะมีเลือดแค่ ห้าสิบ เราสามารถที่จะใช้ฮิโตคาเงะใบเก่าอ่ะ one hit การ์ดพวกนั้นได้เลย ถึงแม้ว่าจะแลกมากับการต้องดิจจี้ไปเป็นจำนวน หนึ่ง เม็ดก็ตาม เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้มาฟันธงว่าสุดท้ายแล้วฮิโตคาเงะใบเก่าหรือใบใหม่เดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าชอบใบไหนมากกว่ากันแค่นั้นพอนะครับ <laughs> ต่อมานะครับก็จะใส่ลิซาโดะนะครับมาเป็นจำนวน หนึ่ง ใบนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่เข้ามา เพราะว่าในปัจจุบันเราสามารถใช้ Rare Candy แล้วก็ข้ามขั้นลิซาโดะไปเป็นลิซาดอนได้เลย ต้องบอกว่ามันจะมีบางครั้งครับที่เราอาจจะจั่วหา Rare Candy ไม่ได้ อย่างน้อยเราใส่ลิซาโดะมาเพื่อเพิ่ม rate ในการที่จะทำให้เราเนี่ย อีโวได้มันก็ยังดีกว่า คือจากเดิมที่เราต้องพึ่ง Rare Candy อย่างเดียว แต่พอเราใส่ลิซาโดะมาอ่ะ rate ในการจั่วเราก็มากขึ้นแล้ว เราจะจั่วได้ Rare Candy เพื่อ อีโวข้ามขั้นไปเป็นลิซาดอนเลยก็ได้ แต่ถ้าจั่วไม่ได้ Rare Candy สักที แต่ถ้าจั่วได้ลิซาโดะก็อย่างน้อยก็ยังสามารถที่จะ อีโวแบบปกติ เพื่อเออพัฒนาไปเป็นลิซาดอนในท้ายที่สุดก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ใส่ลิซาโดะเข้ามาเนี่ยมันดีตรงที่ถ้าเราไปเจอเอ่อไอการ์ด ไก่เหลืองที่มันมีความสามารถในการป้องกัน damage จากการ์ด อี เอ็กซ์ อ่ะ เรายังสามารถที่จะใช้ลิซาโดะไปจัดการได้ แต่ว่ามันต้องมี step ในการเล่นนิดหน่อยก็คือเราจะต้องใช้ลิซาโดะตีเขาก่อน เพราะถ้าเขาได้ตีก่อนอ่ะลิซาโดะเลือดมันจะไม่พอที่จะตีใน turn ถัดไป เพราะว่าอีไก่เหลืองมันทำ damage turn ละ ห้าสิบ ไง แต่ลิซาโดะจะมีเลือดแค่ เก้าสิบ ต่อให้ติดผ้าคลุมเข้าไปมันก็ยังยากอยู่ ดังนั้นถ้าเจอไก่เหลืองแนะนำให้ อีโว เป็นลิซาโดะแล้วก็ขึ้นไปตีเขาก่อนนะครับ แล้วก็ใน turn ที่สองอ่ะยังไงเราเก็บเขาได้แน่นอนนะครับ ส่วนลิซาดอน อี เอ็กซ์ ก็ใส่มาเป็นจำนวน สอง ใบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ support แล้วก็จะมี potion หนึ่งใบนะครับโปเกบอลหนึ่งใบครับโปเกมอนคอมมูหนึ่งใบเอ่อ Rare Candy สองใบนะครับผ้าคลุมสองใบ เอ่อหรือไม่บางคนน่ะอาจจะใส่เป็นผ้าคลุมหนึ่งแล้วก็สะท้อนหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเจอนกนกเหลืองแล้วเราใส่สะท้อนน่ะมันก็ยังพอที่จะรับมือได้อยู่ เพราะด้วยความที่ลิซาดอนน่ะเลือดมันเยอะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราแบบบังเอิญทำลิซาดอนทั้งสองใบไปแล้ว แล้วเราดันไปเจอนกเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราใส่เอ่อหมวกสะท้อนมา อย่างน้อยแบบเขาต้องใช้เวลาตีเราค่อนข้างที่จะหลาย turn พอสมควร อย่างต่ำๆก็สี่ turn อ่ะ ก็โดน แปดสิบ damage ผมว่าก็จุกอยู่นะครับ อืม แล้วก็จะมีเอ่อ Professor Research ครับ สอง ใบ มีน้องมา หนึ่ง ใบนะครับ มีนัมจโม หนึ่ง ใบ มีซาบีน่า หนึ่ง ใบ มีคุณจอย หนึ่ง ใบ มีเลส หนึ่ง ใบ แล้วก็มีเอ่อลิเลีย หนึ่ง ใบนะครับ ถามว่าใส่เป็นลิเลีย สอง ใบได้ไหม ไม่ใส่คุณจอยก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า patch เนี้ย พวกการ์ดโปเกมอนที่มีความสามารถในการมอบสถานะผิดปกติอ่ะ มันมีเยอะขึ้น แล้วมันก็มีการ์ด item ใหม่ที่สะท้อนแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามติดพิษอะไรประมาณเนี้ย คุณจอยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะ heal ได้ไม่แรงเท่าลิเลีย แต่ว่าอย่างน้อยก็ ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ลบล้างสถานะผิดปกติได้ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเราเจอไก่เหลือง แล้วเราต้องใช้เป็นลิซาโดะอ่ะ คือลิเลียเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้ลิซาโดะได้ เพราะว่ามันจะฟื้นฟูได้แต่โปเกมอนร่างสามเท่านั้น นั่นก็คือลิซาดอน แต่ว่าคุณจอยเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้ลิซาโดะได้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราแบบยืนรับ damage ไก่เหลืองได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ และนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดอย่างที่บอกนะครับว่าทุกครั้งที่ผมแบบนำเสนอ list การ์ดอ่ะมันอาจจะ Final List สำหรับผม แต่มันอาจจะไม่ Final List สำหรับคนดู ก็สามารถที่จะเอา list นี้เนี่ยไปปรับแต่งเพิ่มเติมให้เข้ากับสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคนได้นะครับ อืม ทีนี้ลักษณะการเล่นของ deck นี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรอดูในช่วงของ deck showcase นะครับ ไปเออ เนี่ยถ้าการ์ดในมือแบบสวยๆแบบนี้นะ สนุก อยู่ที่ว่าจะโดนรีมือไหม <laughs> ก็ขอให้อย่าโดนรีมือแล้วกันนะครับ นกเหล็กว่ะ การ์ดเขาก็ขึ้นมือเหมือนกันนะเนี่ย ผมวางเลย เพราะตอนนี้คนเริ่มกลับมาใช้จิโอวานี่ ผมว่าฮิโตคาเงะเนี่ยทำให้คนแม่งกลับมาใช้ จิโอวานี่ เพราะว่าแบบเนี่ยถ้าใช้นกเหล็กบวกจิโอวานี่มันก็ตีห้าสิบได้เลยไง แต่วันนี้เราน่าจะเจอโซกาเลโอบ่อย ซึ่งถ้าเราเจอโซกาเลโออ่ะวัดกันที่ว่าใครจะจั่วได้ ร่างสามบวกแรแคนดี้ก่อน คนนั้นชนะเลย จริงๆ ไป ใบหลังก็ อีโอตามปกติแล้วกันนะ <laughs> ไป ตาหน้าเจอกัน แต่เวลาคนเล่นโซกาเลโอเขาเซตใบหลังคือถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าโซกาเลโอพร้อมใช้ปุ๊บอะมันสลับฟรีไง ก็สามารถขึ้นมาตีได้เลย จุกๆ มียัง โอ้ ยังไม่มีฮะ โอเค แต่แบบนี้เราก็แอบอันตรายนะ เปิดก่อนได้ปูดครับ ผ้าคลุมผ้าคลุมมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> อ่า แสดงว่า ยังมีการไม่ครบ มาละ โดนไปอีกห้าสิบ นี่กลายเป็นว่าถ้าเขามีโซกาเลโอนี่เขากระโดดมาจัดการเราได้เลยนะเนี่ย อ่ะ มาแล้วนี่ไง ไม่นะ โซกาเลโอมันตีร้อยยี่สิบไง ดีนะที่เรามีน้องลิเลียฮิวไป สวย ถ้าตานี้ผมมีผ้าคลุมผมจะสบายใจกว่านี้ <laughs> ผ้าคลุมไม่มาเลย แล้วโซกาเลโอแม่งมีเลือดสองร้อยครับ ตีร้อยยี่สิบ เราตีสวนคืน แล้วก็อาจจะใช้ อาจจะใช้ลิซาโดปิดเกมครับ ดูทรง น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าตาเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวกันนะ ไม่พออยู่ดี อ่ะ ถ้าเราติดผ้าคลุมแล้วได้เลือดมาอีก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ แล้วก็ใช้คุณจอยบวกอีก สามสิบ เป็นร้อยหนึ่ง ไม่พอ ไม่พอครับ ถ้างั้นตานี้ผมอาจจะ ยอมทิ้งลิซาดอนไปเลย เอางั้นไหม ยังไม่ใช้เลสแล้วกัน เป็นเซอร์ไพรส์ ป่ะ หวังว่าเขาจะไม่มีลิเลียนะ เพราะผมจะทำ damage ได้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ ถ้า ถ้าเขาฮิวแล้วเขามีแค่ แปดสิบ เนี่ย โอเค เรายัง เรายังสู้ได้อยู่ นี่แหละข้อดีของการใส่ร่างสองเข้ามานะครับ <laughs> พยายามหาข้อดีของการใส่ร่างสองเข้ามาอยู่ โอเค จี จี ครับ นี่แหละการต่อสู้ของโปเกมอนสามร่างยุคใหม่ ใครได้ rare candy บวกร่างสามก่อน คนนั้นมีสิทธิ์ชนะนะครับ
A few moments later.
เนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เราแบบจั่วได้ Professor กับนัมจาโมแบบเนี้ย ทุกคนจะเลือกใช้นัมจาโมเลยไหมหรือว่าจะใช้ Professor ก่อน เพราะผมก็แอบคาดหวัง โอเค กูไม่ต้องคิดละ ฝั่งนั้นใช้ให้ละ <laughs> ไม่ เพราะบางทีแบบผมก็แอบคาดหวังว่า โอ้ โอเค การ์ดสวยมาก เมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรอยู่ อ๋อ ผมก็แอบคาดหวังว่า บางทีเราใช้ Professor อะ Professor อาจจะดวงดีแบบทำให้เราจั่วได้แบบลิซาดอนหรือว่า rare candy ก็ได้ ถ้าเราแบบขาดการ์ดใบใดใบหนึ่งอะนะ อืม เพราะมันก็มีบางครั้งไงที่เปิดเกมมาเราอาจจะจั่วได้ลิซาดอน แต่ว่าจั่วไม่ได้ rare candy อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยอยากใช้นัมจาโมเท่าไหร่ แต่ถ้ามันขาดสองใบอ่ะ อ่ะ ผมจะใช้นัมจาโมแน่นอนนะฮะ ป่ะ เฮ้ย ฝั่งนั้นเขาก็ set board เร็วนะ ทำไมเลือกที่จะเทน้องนกเราไม่ทำอันนี้เลย แสดงว่าในมือมีไอ้นี่ปะ ผมว่าในมือเขาน่าจะมี เอ่อ มัสเคเนีย ไป ชาร์จี้ <laughs> ดีกว่าอาใช้ Professor ก่อน ถ้าดอนไม่มาก็อาจจะ อี โอ แบบปกติ รอดูอีกตาหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่เผื่อเผื่อใช้ Professor ใบนี้แล้วแบบว่าได้ดอนมาไง เออ หรือไม่ก็เนี่ย เดี๋ยวใช้ ไอ้นี้ก็ได้ แลกลิซาโดะ ยังไงมันได้ดอนอยู่แล้วปะ เพราะตอนนี้ในสำรับเราเหลือดอนแค่ใบเดียวไง อ๋อไม่สิ เพราะผมจำได้ว่าผมใส่ลิซาโดะมาสองใบ <laughs> เอ้ย นี่ไง rare candy มาละ <coughs> เตรียมตัวโดนยิง แต่เขายังไม่ได้มีอิสระในการยิงเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนนี้บนบอร์ดเราเลือดเต็มหมดเลยไง อ่ะใช้ Professor ก่อน เนี่ยมาแล้ว ใบนี้พี่ขอเก็บไปก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าจริงๆเอ่อที่มีคนคอมเมนต์บอกก่อนหน้านี้ผมว่าก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ เราอาจจะลดลิซาโดะเหลือใบเดียว เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ย อ่ะเขายอมแพ้ละ อ่ะถ้าเกิดกรณีแบบเนี้ยก็คือถ้าเราจะแลก ถ้าเราจะใช้โปเกมอนคอมมูแรกอ่ะ มันจะได้แบบการันตีเป็นดอนแน่นอนไง เออ แต่ว่าถ้าอย่างก็แต่ว่าถ้าเราใส่ลิซาโดะมาสองใบอ่ะ มันก็แบบเหมือนมี rate ที่มันจะต้องไปแย่งกันอ่ะ ว่าเราจะเอาลิซาโดะไปไป trade แล้วได้ลิซาโดะเหมือนเดิม หรือว่าจะได้ดอน อืม แต่ถ้าเราใส่ลิซาโดะมาใบเดียว โอกาสที่จะเป็นดอนมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ
A few minutes later.
มีดอน แต่ไม่มี rare candy โอ้ อันนี้เราน่าจะเจอดอนเก่าปะ หรืออาจจะเป็นดอนใหม่แต่ว่าเล่นคู่กับไฟเออร์นะครับ อืม ถ้าจะใช้มาแล้วตาหน้าค่อยใช้นำจาโมก็เหมือนการ์ดเราก็น้อยลงอะแต่ถ้าเราใช้นำจาโมตั้งแต่ตอนนี้เลยผมว่า แต่ผมว่าฝั่งนั้นก็มือไม่สวยหรอก ถ้ามือสวยเขาคงวางการ์ดแล้วอะ รออีก turn หนึ่งได้ไหม <laughs> รออีก turn หนึ่งแล้วกันฮะ จบ turn เผื่อ turn หน้าเราโชคดีแบบจั่วได้ rare candy เราจะได้ไม่ต้องใช้นำจโม โอเค อุ๊ย เนี่ย แล้ว Professor เขาก็ชอบแบบมาทำให้เราต้องไขว้เขวอีกแล้วเนี่ย เรามีดอนไง คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ถ้าในมือผมอะไม่มีดอนหรือไม่มี Rare Candy เลยอะผมจะใช้นำจโมแบบ แบบไม่ แบบไม่คิดอะไรเลย เออ แต่ว่าถ้าเรามี Rare Candy หรือมีลิซาดอนในมืออย่างน้อยหนึ่งใบอะผมจะอยากใช้ Professor มากกว่า เพราะว่าเผื่อเราโชคดีจั่วได้ Rare Candy และ Rare Candy <laughs> เป็นไงล่ะ ไป เปิดก่อนได้ปูดครับ จริงๆไม่แน่หรอกการที่เขาแบบมีการ์ดไว้เยอะๆ เขาจะใช้นำจโมเหมือนกันก็ได้นะ <laughs> อุ๊ย งานหยาบ แม่งเอ้ย เอ้ย Rare Candy มาว่ะ แต่ดอนไม่มา ขอให้จั่วได้ลิซาโดหรือลิซาดอนหรืออะไรก็มาเหอะ ขอโปเกมอนอ่ะ จะได้ใช้ Rare Candy แรก เพราะตาหน้าผมโดนตีแล้วนะ อู้สวยมากครับ ไป เออ กลายเป็นว่าโดน red card แล้วเหมือนมือดีขึ้นนะเนี่ยผมว่า <laughs> ไป แต่ตาหน้าโดนตีเจ็ดสิบ ได้อยู่ อืม เขาก็เริ่มมาแล้วว่ะ ก็อย่าดวงดีจากไฟเยอร์มากแล้วกัน เพราะผมแอบ โอ้โห ผมแอบเป็นกังวลว่าเขาจะเล่นด้อนเก่า ถ้าเขาเล่นด้อนเก่าเขาขึ้นมาตีเราจบเลย ขอเก็บไปนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ มาลุ้นกัน <laughs> เขาขึ้นมาเลยเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้เขาดวงดีไง ถ้าเขาดวงไม่ดีอ่ะ แบบอย่างน้อยถ้าเขาแบบมีไม่ครบ สี่จี แต่เนี่ย ถ้าเขามี สี่จี แล้วเขาแบบมีด้อนเก่านะ ปัง เรียบร้อย อ่ะ ไม่มี <laughs> โอเค รอดไปอีกหนึ่งเกม
A few inches later.
มันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากนะ ถ้าแบบว่าเราจะแบบในมือเราจะมีลิซาดอนกับแรแคนดี้อยู่ในมือพร้อมกันน่ะ แต่สังเกตไหม มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ ที่ในหลายๆเกมอ่ะ เราเปิดมาแล้วเรามีดอนสองใบ หรือไม่เราก็มีแรแคนดี้สองใบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเวลาเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดสถานการณ์แบบเนี้ย มันจะหาอีกใบหนึ่งยากมาก อย่างเช่นเนี่ย ถ้าผมมีดอนสองใบเนี่ย ผมจะหาแรแคนดี้ยากมาก หรือถ้าผมแบบตาไหนผมจั่วได้แรแคนดี้สองใบอ่ะ ดอนก็คืออยู่ท้ายกองแน่นอน <laughs> โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวผมจะใช้มาตาหน้านะครับ สิบสี่ใบ มาดูว่าเราจะจั่วได้แรแคนดี้เมื่อไหร่ เฮ้ย มีการ์ดเยอะขนาดนี้ต้องโดนตัดการ์ดในมือซะหน่อยละมั้ง หืม เขาเอานกแก้วมาสับการ์ดเหรอ ตีปะ ตีปะ ตีมาเลย เฮ้ย ใช้ X Speed ป่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเขาจะทำแบบนี้ แสดงว่าตอนแรกอ่ะเขาคงคิดจะตีแหละ แต่ว่าเขาเปลี่ยนใจไง ถอยกลับ เพราะถ้าตั้งใจจะถอยกลับตั้งแต่แรกอ่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะติดจี้ให้นกแก้วไง แสดงว่าการ์ดในมือเขาน่าจะไม่สวยเท่าไหร่ เดานะ ถ้างั้นผมยื้อเวลาอีกหน่อยก็ได้ ใช้ Professor ก่อน ตอนแรกว่าจะใช้มาเลย โอเค กูไม่รอแล้ว Rare Candy <laughs> ป่ะ ถ้าตาหน้าเขายังไม่ อีโว เดี๋ยวผมจะใช้ซาบีน่า เราจะได้รีบเก็บน้องแมวก่อนเปลี่ยนเป็นกาโอกาเอ็น โอ้ ไม่ได้ละ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่งเอ้ย จะตัดการ์ดเขา เอ้ย แต่การ์ดเราเหมือนเดิมเลยเนี่ย <laughs> จริงๆดีกว่าเดิมด้วย Poison <coughs> ผมมีคุณจอยใบหนึ่ง แต่ยังไม่มีตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนี่ เพราะว่าจริงๆ ตานี้ผม เราตีชาร์จี้เราไม่ติดพิษอยู่แล้วนะ ถ้างั้นตานี้ผมใช้เป็น Professor แล้วกันครับ เผื่อมีคุณจอย เพราะยังไงสุดท้ายคิดว่าน่าจะต้องได้เก็บการ์ดใบนี้อยู่ดี อ่ะ ฝั่งนั้นมือเขาบลิกขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> อ่า หมดแล้วการ์ดโปเกมอนก็ใส่มาแค่นี้ใช่ไหม อ่ะ เออแต่จริงๆถ้าใส่การ์ดโปเกมอนมาแค่นี้จริงๆผมว่าใส่โปเกบอลมาแค่ใบเดียวก็ได้นะ อ่า ถ้าผมใช้ซาบิน่าเขาก็น่าจะเอาเป็นใบนี้แหละขึ้นมาให้เราตี แต่อย่างน้อยเราเก็บหนึ่งน็อกเอาท์โดยที่ไม่ต้องติดพิษไง เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีคุณจอย เตรียมใบนี้ไว้เลย อ่ะตีเลยแล้วกันครับ ตัดการ์ดเขากัน ไหนๆมือแย่แล้วก็อ่ะ แย่สักที ปรากฏสามใบนั้นก็คือเป็นแรแคนดี้หนึ่ง กับโอกาเอ็นหนึ่ง มาแล้ว น้องมาทำมือเขาสวยชัวร์ดูทรง <laughs> อ่าโอเคเขาอีโวแบบปกติครับ ถ้าแบบนี้เขายังชั่วหน่อย เฮ้ยถอยไปไม่รอดนะ โดนซาบีน่าแน่อีหนู นี่คนที่เขามือสวยเขาต้องอย่างนี้ นี่ นี่คือคนที่มือสวย นี่คือคนที่มือสวย ฝั่งนั้นท้อใจแล้ว <laughs> ยอมแพ้เลยเห็นไหม อ่ะโอเคนะครับ สรุปสำหรับ deck ลิซาดอนใบใหม่นะครับ คือ patch ที่แล้วอ่ะเราก็คงเห็นกันแล้วเนาะว่าถ้าเทียบกับลิซาดอนเก่าอ่ะคือมันไม่ไหวเลย แต่ว่าการมาของแรแคนดี้อ่ะพอเราสามารถแบบ อีโว ลิซาดอนใบใหม่ได้ไวขึ้น มันก็ทำให้ลักษณะการเล่นของเราอ่ะมัน flow ขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการที่ใช้จี้เยอะ แต่ว่าพอมันสามารถแบบชาร์จจี้ให้กับตัวเองได้อ่ะมันก็ครบจบในใบเดียวเลย ทีนี้เอ่อเวลาที่เราเอามาใช้ในการไต่ rank เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาแบบ ห้าหก เกมอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็เอ่อเราจะเห็นได้ว่าตาไหนที่เราจะชนะง่ายๆเนี่ยมันเห็นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย ถ้าเอ่อ turn แรกมันแน่นอนอยู่แล้วมันการันตีจั่วได้ฮิโตคาเงะเนาะแล้วก็ถ้าการ์ดในมือของเราอ่ะมันมีลิซาดอนมันมีแรแคนดี้โอเค rate ในการชนะ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ แต่ถ้าเอ่อเปิดมาอ่ะอาจจะมีลิซาดอนใบเดียว หรืออาจจะมีแรแคนดี้ใบเดียวก็ยังมีโอกาสชนะอยู่ แต่ถ้าเปิดมาแล้วแบบไม่เจอแบบลิซาดอนหรือว่าแรแคนดี้ในมือเลยอ่ะเราอาจจะต้องดูต่ออีกสัก turn สอง turn ถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง turn หลังจากเนี้ยยังจั่วไม่ได้อีกอ่ะผมว่าโอกาสชนะน่าจะน้อยลง แต่ข้อดีของ deck นี้มันจะคล้ายๆกับเกียร์ดอสของ patch ที่แล้วตรงที่ถ้าชนะชนะเลย ถ้าแพ้แพ้เลย ซึ่งมันจะรู้ผลเร็วมากๆ ทำให้เวลาเราเอา deck เนี้ยไปใช้ในการไต่ rank อ่ะ มันจะทำรอบได้ไวกว่า deck อื่นๆนะครับ เออ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ เปิดซอง Shining Reverie ก็คือซองที่แล้ว แล้วแบบว่าได้ลิซาดอน อี เอ็กซ์ ใบใหม่มาเยอะ แล้วอยากจะเอามาใช้เล่น ผมว่า list การ์ดที่ผมทำขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ย น่าจะตอบโจทย์เกือบที่สุดแล้ว เพราะว่าผมก็ปรับการ์ดมาค่อนข้างเยอะพอสมควร ลองเอาไปเล่นตามกันดู หรือว่าใครที่เอา list การ์ดผมไปใช้แล้ว ยังรู้สึกว่าตกหล่นนิดหน่อยก็อาจจะปรับการ์ดเพิ่มเติมตามความเหมาะสม หรือว่าตามความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนดูก็ได้นะครับ